X Series สีแดง สีถูกสีแพงขอให้แดงไว้ก่อน แดงทั้งคัน ยกเว้นแขวบ่แดงครับพี่น้องครับนะ ด้านในครับ มีวัดปูด มีตะเข็บแดง เลขไมล์หกหมื่นแปดพันโล จอยเอนดอย สวย ๆ เลยกับค่างวด หกพันแปดร้อย บาท ฟังเสียงทอ ท่อแซดเสียงหวานซะด้วย โอ้โห โคตรสวยเลย ภายในสวยกริบครับผม นี่คือ X Series หนึ่งจุดเก้า Z สองพันสิบแปด กับค่างวด หกพันแปดร้อย บาท เสี่ยยะจัดให้ กระบะไลเนอร์โคตรสวย ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ชุดแต่งแม็ก ใบพัด จี ที อาร์ อาร์ ที จี ล้อเวลโชกุนเลือกลายมาอีกเสี่ยยะจัดให้ โคตรสวย เดิมๆทั้งคันกับค่างวด หกพันแปดร้อย บาท รับเงินสดก็ซื้อได้เด้อพี่น้อง ซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้บ่ว่าพี่น้องสิเฮ็ดอาชีพเกษตรกรค้าขายรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงประมง ทุกอาชีพเสี่ยยะจัดให้รับเงินสดก็ซื้อได้บ่ได้เดินบัญชีบ่ได้เดิน statement ก็ซื้อได้ ออกรถศูนย์บาทผ่อนหกพันแปดร้อย บาทมาเบิ่งของเครื่องจักหน่อย เครื่องสวยๆจ้ะหัวนงหัวน็อตรองแก้มฝากระโปรงเดิมหมดเครื่องเดิมๆแผ่นเพจอยู่ครบตรวจสอบได้ถูกต้องตามกฎหมายจ้ะกับ หนึ่งจุดเก้า X Series สองพันสิบแปด หกพันแปดร้อย บาท บัตรใบเดียวส่งฟรีทั่วไทย มักแบบพี่ชอบแบบพี่ พิมพ์คำว่าเก๋วเก๋วเก๋วแล้วแชร์ไปพี่น้อง เสี่ยยะจัดให้ครับผม แจ๋ว